สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเข้าใช้งาน ระบบสลิปเงินเดือนออนไลน์นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ไปที่ เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ เว็บไซต์โรงเรียนก็คือ สิริน จุด เอ ซี จุด ที เอช นะครับ จากนั้นนะครับมาที่เมนูตรงนี้นะครับ เมนูสำหรับครู และบุคลากรนะครับ ก็ ค้นหาลิงก์นะครับ ที่ชื่อว่าสลิปเงินเดือนออนไลน์ครับ แล้วก็กดคลิกไป ก็จะมีนะครับระบบขึ้นมานะครับ ตัวระบบนะครับจะใช้งานได้ก็คือจะต้อง ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนใช้งานก่อนนะครับสมมุติว่า ยังไม่ได้ใช้งานก็มาคลิกที่ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ การลงทะเบียนนะครับก็จะให้ใส่ชื่อนามสกุลเนาะตามนี้นะครับ ไม่ใส่คำนำหน้านะครับ แล้วก็อีเมลนะครับที่ใช้ได้นะครับ ต้องเป็นอีเมลโรงเรียนด้วยนะครับที่ใช้ได้ ถ้าอีเมลโรงเรียนของเราเรา ไม่ได้ใช้นานลืมรหัสผ่านให้ไปติดต่อ งานเทคโนโลยีนะครับ เขาสามารถรีเซ็ต นะครับ รหัสผ่าน เมลของเราได้นะครับอันนี้ แล้วก็ให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้แล้วก็คลิกลงทะเบียนนะครับ มันจึงจะสามารถ ใช้ ดูเข้าไปดูสลิปเงินเดือนออนไลน์ได้นะครับ ระบบสลิปเงินเดือนออนไลน์นะครับ ได้เริ่มทำนะครับเมื่อตอนเดือนมิถุนายนเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของการค้นหานะครับสลิปเงินเดือนอันดับแรกเลย เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้ว นะครับ เราก็ใส่เลข ประชาชนของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งตอนลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มาเลือกเดือนนะครับมาเลือกเดือนนะครับ ระบบสลิปเงินเดือนออนไลน์นะครับ เมื่อกี้ได้กล่าวไว้ว่ามันเริ่ม มี ตอนเดือนมิถุนายนนะครับ ปีหกแปดนะครับเนาะอันนี้ก็จะมีข้อมูลตั้งแต่มิถุนากรกฎานะครับ แล้วก็ระบบนะครับจะอัปเดตเงินเดือนใหม่นะครับ ตอนวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยสมมติว่าเดือนนี้นะครับ เดือน สิงหาคมนะครับ ถ้ามันยังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มันก็จะยังค้นหาสลิปเงินเดือนไม่ได้นะครับ นะโอเคนะนะครับ แล้วก็เลือกปีพศแล้วก็คลิกค้นหา นะครับ เมื่อค้นหาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีสลิปเงินเดือนนะครับ แสดงขึ้นมานะครับ เราสามารถนะครับ สั่งพิมพ์นะครับ ได้นะครับ แล้วก็เอาไปให้ทางเจ้าหน้าที่การเงินเซ็นรับรองได้นะครับ อันนี้ นะครับนี่การใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานแล้วเราลืมรหัสผ่านในการเข้าไปค้นหาสลิปเงินเดือนนะครับ ให้มาคลิกตรงนี้เลยนะครับจำรหัสผ่านไม่ได้ให้คลิกเลย นะครับ จากนั้นนะครับระบบจะให้เราใส่อีเมลที่เราเคยลงทะเบียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะนะครับ ไม่เป็นอีเมลอื่นนะครับ แล้วก็ ให้มาคลิกส่งลิงก์นะครับ ระบบจะส่ง นะครับลิงก์ที่ไว้สำหรับตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ ไปที่เมล นะครับ ไปที่เมลที่เรากรอกตรงนี้นะครับนะ นะครับ อันนี้ ตัวนี้เราก็เข้าไปดูที่เมลของเรานะครับ ถ้าไปดูที่ กล่องข้อความหลักในอีเมลไม่เจอนะครับให้ไปดูที่ กล่องจดหมายขยะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ขยะนะครับ จดหมายขยะหรือในภาษาอังกฤษคือสแปม นะครับ อันนี้มันจะมีลิงก์นะครับจากระบบส่งไปให้ เราก็ไปคลิกที่ลิงก์นั้นแหละนะครับ แล้วเขาจะให้ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ อันนี้ ในกรณีที่ลืมรหัสนะครับ โอเคนะครับเนาะก็ ไม่ได้ยากนะครับเนาะในการเข้าใช้งานนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ กับการได้เข้าไปดูสลิปเงินเดือน ออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับ